กราบสวัสดีค่ะทุกท่าน กราบสวัสดี ครับทุกท่านวันนี้มาอยู่ในช่องใน Channel เว Channel กันอีก มาไม่อยู่ก็แอบถ่ายคลิปนิดนึง กะวันนี้เราจะมา
และนี่ก็เพิ่งรู้ตัวด้วยว่า คือ พ่อของเราเนี่ย
ถ่ายคลิปเยอะมาก
ไปแอบถ่ายคลิปแล้วก็มีผู้ติดตามทั้งหมด 2.42 พันคน
ใช่
ไม่รู้ว่าทำไมถึงติดตามเยอะขนาดนี้ ตอนแรกไม่คิดว่า 200 อะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าคือคลิปมันดูไร้สาระสุดไปเลย
ใช่ ไร้สาระมาก
โคตรโคตรเลย
โคตรโคตร
และตอนนี้กำลังอัปโหลดคลิปในช่อง Night Channel แต่ว่าโปรไฟล์ชื่อยังไม่ใช่ Night Channel อ่ะ ยังเป็นอย่างอื่นอยู่เดี๋ยวต้องไปค่อยค่อยไปตั้งใหม่
อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะ
เดี๋ยวต้องให้พ่อมาสอนเพราะว่ายังไม่รู้เลยนะว่า ติด
อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆเลย
ยังไม่รู้ว่าเปลี่ยน
อย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะจ๊ะ
กดไปมั่วซั่ว
กดไลค์กดแชร์กด
เดี๋ยวเราจะไปติดตามช่องเบสนะ
Subscribe ยู
มันจริงๆมันชื่อช่อง Night and Bed เพราะว่า
และเอ็นบีซันนี่
ตอนนั้นน่ะพ่อเขาถ่ายคลิปเราสองคนพร้อมกันเลยทั้งสองคนก็เลยตั้งชื่อช่องว่า
ใช่
Night and Bed
ในเอ็นบีซันนี่
ก็เพิ่งมารู้ตอนนี้นี่แหละ ก็คือสอนน้องดูโปรไฟล์ก็คือให้กดหน้าแรกแล้วจะมุมซ้ายมันจะมี รูปแล้วกดไปดูที่ช่องแล้วก็เพิ่งรู้
มันก็จะเป็นมุมซ้ายที่มันเป็นรูปรถกระบะใช่ไหม
เท่านั้นแหละ นี่ทุกคนดูหน้าจอเลย อันนี้ถ่ายคลิปอันนี้อยู่ดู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 
วันนี้เราก็จะมาแคสเกมกัน
นี่
ใช่
เอาเจ้าของช่อง Hello Hello เจ้าของช่อง
มาเลยค่ะมัน5 4 1
เจ้าของช่องเอาไป
5 3 3 2 1
เจ้าของช่อง Hello เจ้าของช่องไม่อยู่ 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 แล้วเจ้าของช่องไปเอา
อะไร
เฮ้ยให้ฉันถือเพื่ออะไร ฉันไม่ใช่ตากล้องคือเด็กตากล้องฉัน
วันนี้เราจะมาทำอะไร แค่เกมเนี่ย วันนี้เราจะมาแคสเกมอะไรดี
เราเป็นพี่น้องกัน ก็เลยอยู่บ้านกัน ไม่ใช่ว่าเอาช่องอื่นมาถ่ายด้วย ก็ช่องอื่นนั่นแหละ แต่เป็นช่องที่เป็นพี่น้องกัน งง
คืออะไร
งง
คืออะไรไม่เข้าใจ
ไม่ถึงกับงง
อะไรวะ
นี่เราจะมาดูช่องแมวกัน <laughs> ช่องแมวกรงแมวมานี่ทุกคนตามมาเร็ว นี่เดี๋ยวจะหยิบถือกล้องให้ดูนะ ไม่ต้องสลับกล้องเดี๋ยวต้องออก
ดู
นี่
เป็นไงบ้าง นี่เป็นของเรา
ก็คือเป็นแบบ นี่ แล้วก็ตรงนี้สามารถเปิดถ้าเกิดจะจัดหรือว่าแบบเรียกว่าอะไรคือแมวแบบอยู่สองชั้นสองพอดีแล้วแบบไม่ขี้เกียจเรียกออกมาเรียกยาก
โอ้ น้ำผม
อยากนอนอยู่ตรงนี้นี่ ดู
กรงแมว
เปิดกล้อง
แมวเหมียว
ไม่ใช่ก็คืออันนี้ฟุบแล้วก็มาเลย
สวัสดีครับ ผมคือแมวเหมียวเหมียว
ส่วนอันนี้ ถามว่าเป็นยังไง ถ้าใครมีแบบนี้พอดีนะ เดี๋ยวจะสอนเลยก็คือ ให้เอาอันนี้มันลงใช่ไหมมันจะทำให้ได้ขึ้นติดใช่ไหมแล้วก็ทำอย่างนี้เอาขึ้นฮึบแล้วก็ดึงก่อน เห็นไหมแล้วก็ ฟุบ นี่ ฮึบเลย
มันก็ล็อก มันก็ดึงออกไม่ได้เนี่ย มันก็ดึงออกมาได้ไม่ได้แฉลงงัดอะไรมันก็ไม่ได้
ใช่บ๊ายบาย บ๊ายบายยัง
บายบา
เอ้ยเดี๋ยวถือเองกล้องเอง
ย บายบายกันละ บายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ให้พูดทีละคนอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ให้ด้วย นะจ๊ะ
นะ กดกระดิ่งด้วยนะก็คือไม่ซีก็จะอยู่ข้างๆปุ่ม
กดกระดิ่งกิ้งกิ้ ง
subscribe กดกระดิ่งแล้วก็เลือกทั้งหมดนะ บ๊ายบา
บายบา
ย
ย